ปัญหาดอกและผลร่วงระหว่างที่พืชของเราเนี่ยกำลังออกดอกและติดผลเนี่ยทำให้ผลผลิตเสียหายไปอย่างมากถึงแม้ได้ฉีดแคลเซียมโบรอนไปแล้วก็ตามสาเหตุจริงๆมันเกิดมาจากการไม่สมดุลฮอร์โมนในต้นพืช วันนี้มีวิธีแก้โดยใช้ NAA 4.5% ไปลดการหลุดร่วงยังไงให้ได้ผลไปดูกันนะครับ NAA 4.5% เนี่ยเป็นฮอร์โมนออกซินช่วยยืดอายุของดอกและอายุของผลอ่อนให้ยืดออกไปลดการหลุดร่วงของไม้ผลอัตราใช้ก็คือ 5-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ช่วงที่ 1 ก็คือที่ระยะดอกบานไปแล้ว 50-70% แล้วก็ไปอีกช่วงหนึ่งก็คือติดผลอ่อนประมาณลูกเทนนิสนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพไปด้วยฉีดปุ๋ยโพแทสเซียมและแคลเซียมโบรอนหลังจากฉีด NA ไปแล้ว 3-5 วัน ช่วยใช้ NAA 4.5% ให้ถูกวิธีลดหลุดร่วงเพิ่มผลผลิตได้แน่นอน กดติดตามกันนะครับ